สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวัน ศุกร์ส่งท้ายเดือน 31 มกราคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลเอเชียวันนี้มีความเข้มข้นน่าติดตามเหมือนเช่นเดิมนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 1 คู่หลักนะครับในศึกฟุตบอลลีกซาอุดิอาระเบียและแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีก 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางวันนี้ครับ1คู่ของศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลเอติฟักเปิดบ้านพบกับอัลชาบาบ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
คู่นี้เมื่อเทียบศักยภาพชื่อชั้นรวมถึงสถิติเก่ายามเจอกันถือว่าสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงกันเป็นอย่างยิ่งเพียงแต่ว่าโมเมนตัมตอนนี้ของอัลเอติฟักอยู่ช่วงขาลงนะครับและล่าสุดการที่กุนซือชื่อดังสตีเฟนเจอราร์ดประกาศลาออกแบบกระทันหันตัวนี้ครับผมมองว่าจะส่งผลเสียต่อทีมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของแท็กติกการเล่นขวัญกำลังใจของนักเตะนะครับวันนี้รับมือกับทางอัลชาบานะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากวิกตอร์เปเรรามาเป็นฟาติเตริมและตอนนี้เตริมเริ่มจับจุดทำทีมลงตัวมากขึ้นนะครับการปรับมาใช้แท็กติก 3-4-3 ต้องบอกนะครับว่าทำให้มีเกมรับที่เหนียวแน่นมากขึ้นและแนวรุกพวกเขายังมีทีเด็ดจากจาโคโมโบนาเวนตูราอารูเน่กามาราและดาเนียลสโปเดนเซ่เป็นทีเด็ดนะครับตอนนี้มีความลงตัวมากกว่าเกมลุกลับหวังผลได้แม้จะมาเยือนนะครับแต่ดูแล้วเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่านะครับอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาเบียดเก็บ3แต้มได้ถือห่างเชียร์อัลชาบาฟนะครับในคู่นี้ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมแนะให้เชียร์ยิงกันเยอะเป็นฟุตบอลซุปเปอร์ลีกอินเดียนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างทาง มุมไบซิตี้พบกับอีสต์เบงกอล
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
2ทีมใหญ่เจอกันนะครับและขุมกำลังต่างมีทีเด็ดที่เกมรุกนะครับเพราะฉะนั้นภายใต้รูปเกมที่ น่าจะเปิดแรกกันตลอดนะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วคู่นี้จะยิงกันเยอะรวมกันถึง 3 ประตูได้เชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างมุมไบซิตี้พบอีสต์เบงกอลนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกเอเชียนะครับเชียร์อัลชาบาบและยิงกันเยอะคู่ระหว่างมุมไบซิตี้พบอีสต์เบงกอลขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ